สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอู๋นำไชยเด้อครับผม มื้อนี้ครับอู๋นำไชยกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางตัวเลขหวยลาวหรือว่าหวยข้ามโขง งวดวันที่ สิบแปด มิถุนายน หกสิบแปด เนาะครับ ก็คือมื้อนี้ครับ เลขออกสองทุ่มครึ่งนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ครับกะสิเป็น อ่า สูตรลาวพัฒนาอู๋นำไชยเองครับที่ผมลองเฮ็ดมาเนาะครับก็ ศึกษาเบิ่ง ถามคนที่ อ่าเก่งกว่าเนาะครับในด้านทางสูตรเนาะครับ นี่แหละครับกับเบิ่งอ่าจำเอาครับผมลองมาเฮ็ดก็เมื่อคืนผมก็ได้ลองเฮ็ดแล้วครับ ก็ช่วงเช้าผมก็อัดเด็กไทยก็ลองเฮ็ดมันก็ได้ตัวที่ผม อ่ามั่นใจที่ผมอยากลงให้ เอฟ ซี ทางช่องเนาะครับ เอาครับ ลงเป็นคลิปแรกเนาะครับท่านผู้ชมสำหรับ เลขสูตรอู๋นำไชยครับลาวพัฒนาครับสิบแปด มิถุนาหกสิบแปดนี่เด้อครับท่านผู้ชม รอเบิ่งนำกันได้เลยครับ นี่แหละครับเดี๋ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมนะครับจะมีวิ่งลูดบนล่างแล้วก็ลักลอยแล้วก็สามตัวบนสองตัวล่างครับเลขบ่หลายคู่ครับผม ผมจับให้ เอฟ ซี ทางช่องสามคู่เท่านั้นครับ ก็เป็นแนวทางตัวเลขเนาะครับสำหรับ ทุนน้อยงบประหยัดครับผมนี่แหละครับอู๋นำไชยก็ พยายาม ปรับปรุงแก้ไขเนาะครับเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ เลขสูตรนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับก็เห็น เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยเนาะครับที่คอมเมนต์เข้ามา ลองเลยอู๋นำไชย ผิดพลาดเป็นครู ขอให้เก่งขึ้นเรื่อยๆครับผมนี่แหละครับผมก็รับตั้งแต่สิ่งดีๆครับผมนี่แหละครับเอารอเบิ่งนำกันครับอู๋นำไชย ครั้งแรกสูตรเลขลาวครับผมนี่แหละครับ รอติดตามได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับ อ่า แนวทางตัวเลขเนาะครับ เลขเพิ่นออกซุมื้อเนาะครับประมาณว่าอาทิตย์หนึ่งออกสามครั้ง อู๋นำไชยก็เลยอยากลองเฮ็ดกลุ่มครับผมจะลง ไอ ดี ไลน์ ตอนอยู่ อ่าให้โชว์ตัวเลขได้ครับผมจะลง ไอ ดี ไลน์ กลุ่มผม ก็ให้ เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้ครับเข้าฟรีครับผม เดี๋ยวถ้ามีเลขเด็ดฟันธงเม็ดเดียวผมก็สิลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ เพราะว่าเห็น เอฟ ซี เพิ่นมักเลขเม็ดเดียวหรือว่าสองตัวรูดจังซี่เนาะครับ ก็อาจสิจัดให้ครับเลขบ่หลายตัวบ่หลายหาง ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาของแนวทางตัวเลขเนาะครับ ก็สิเฮ็ดจับคู่ไปให้ทุกท่านเบิ่ง นำกันไปเรื่อยเด้อครับผมนี่แหละครับ ก็ปรับปรุง ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยครับ ค่ะ ลองเปิดกลุ่ม ให้ เอฟ ซี เข้ามา ฟรีๆเลยครับผมเข้ามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับนี่แหละครับ กลุ่มออมนำโชคแต่ว่าเป็นอู๋นำไชยเฮ็ดเด้อครับท่านผู้ชม เป็นช่องออมนำโชคครับ คนดีทำกะคืออู๋นำไชยเฮ็ดเทิงลาวเทิงไทยครับผมนี่แหละครับฝากเป็นกำลังแรงใจ ให้ผมเด้อครับผมกะสิสู้ ไปให้ได้ครับผม เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันได้เลยครับท่านผู้ชม เอาครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ ลาวพัฒนาอู๋นำชัยครับผม สิบแปด มิถุนาหกสิบแปดหรือว่างวดนี้เนาะครับ อู๋นำชัยกะลองเฮ็ดสูตรนี้มาได้คืนหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม ก็ลองปรับปรุงแก้ไข ผิดพลาดอู๋นำชัยกะ รับเอาเฮ็ดเอาใหม่ครับผมนี่แหละครับก็ได้กำลังใจจากแม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์มานี่แหละครับให้ลองทำเลยอู๋นำชัยเลขสูตรเนาะ อู๋นำชัยก็เลยกล้าที่จะลองที่จะเฮ็ดเนาะครับผิดพลาดเป็นครูเนาะครับคอมเมนต์ตั้งแต่ มีแต่ดีๆเลยครับผมให้ผมมีกำลังแรงใจเฮ็ดสู้ต่อเนาะครับ นี่แหละครับงวดนี้ครับ วิ่งรูดบนล่าง สองกับสามครับหลักร้อยศูนย์กับหนึ่งครับ สามตัวบน อู๋นำชัยกะลองจับให้ เอฟ ซี ได้ครับตามที่ผม อ่า สูตรคำนวณมาได้แหละครับเลขเด่นเนาะครับ สามตัวบนศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง สามครับ ส่วนสองตัวล่าง ผมให้สอง สามเม็ดเดียวครับนี่แหละครับเลขบ่หลายหางครับผมมีแค่สามคู่เท่านั้นครับ บนกับล่างแค่นั้นเด้อครับผม ผมจะบ่พยายามเอาเลขหลายหางมาให้ เอฟ ซี ครับเพราะว่ามันเยอะมันก็เฮ็ด อ่าให้ทุนเยอะโพดเนาะครับผมก็ ตัดทุนให้เหลือน้อยๆเองครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมผมก็เอาให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งแนวทางตัวเลขหวยลาวพัฒนา นี่แหละครับผมก็ลองเฮ็ด ได้กำลังแรงใจจากทุกท่านนี่แหละครับ หรือว่า เอฟ ซี ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้ว อยากที่จะ มาจับวิ่งรูดบนล่างหรือว่าหลักร้อยที่ผมเด่นให้อยู่สี่ตัวนี่ครับสองกับสาม ศูนย์กับหนึ่งนี่แหละครับ ศูนย์กับหนึ่งจะเป็นหลักร้อยนะครับท่านผู้ชมส่วนสองกับสามก็สิเป็นวิ่งรูดบนล่างครับ นี่แหละครับสำหรับแนวทางตัวเลขของอู๋นำชัยครับลาวพัฒนา ผมก็เรียนรู้เฮ็ดสูตรเริ่มแต่สูตรง่ายๆที่บ่ซับสนก่อนล่ะครับสูตรที่มัน ซับซ้อนแล้วก็ละเอียดเดี๋ยวผมจะพัฒนาปรับปรุงลองเฮ็ดไปเรื่อยครับ สูตรใดดีสูตรใดเข้ากะ โทรมาได้เด้อครับผมท่านผู้ชม ผมกะสิขึ้น ไอ ดี ไลน์ แหละครับเข้ากลุ่มได้หรือว่าจะมา อ่าให้แนวทางตัวเลขเลขลาวนี่แหละครับได้เสมอครับ นี่แหละครับเอา เดี๋ยวรอให้ผมเฮ็ดให้เก่งๆกว่านี้เนาะครับ เอฟ ซี ท่านใด ที่อยากเข้ามาอยู่ในกลุ่มก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวรอให้ผมอ่ามั่นใจกว่านี้ผมจะฟันเม็ดเดียวลงให้อยู่ในกลุ่มเลยครับแต่ว่าที่ผมถ่ายลงก็สิมี ตัวเยอะประมาณนี้เนาะครับ เอาจะมีพิเศษอยู่ในกลุ่มให้ เอฟ ซี ทางช่องเด้อครับผมถ้า เดี๋ยวรอเวลาเนาะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับเขามาอยู่ในกลุ่มอู๋นําไชยได้ก่อนเด้อครับ นี่แหละครับ เข้าฟรีเด้อครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชมลาวพัฒนาอู๋นําไชยครับ สิบแปดมิถุนาหกสิบแปดนี่แหละครับผิดพลาดหม้องใดกะขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเด้อครับผม บอกสอนอันใดบ่ แม่นอันใดบ่คือกะคอมเมนต์มาได้ครับผมจะแก้ไขให้ทุกท่านครับ ถ้ามันดีแล้วท่านผู้ชมกะ คอมเมนต์มาบอกอีกครั้งก็ได้ครับนี่แหละครับ เอาเห็นกันชัดๆแล้วเนาะครับสำหรับ แนวทางเลขลาวครับเป็นได้ครับผมช่วงนี้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะครับมี เอฟ ซี ท่านใด อ่า ซื้อเลขลาวแล้วก็ซื้อเลขไทยบ่ครับ นี่แหละครับมักผสมกันไปเลยเนาะครับท่านผู้ชมที่แรกอู๋นําไชยก็อยากเฮ็ดช่องเดียวกันล่ะครับทั้งไทยทั้งลาวผมย้าน เอฟ ซี ทางช่องสับสนเนาะครับเพราะว่าแนวทางตัวเลขของผมก็เป็นหวยไทยอยู่แล้วเนาะครับรัฐบาลไทยของช่องอู๋ନำชัย ส่วนออมนำโชคก็จะเป็นหวยลาวครับผมเลย จัดเป็นหวยลาวของออมนำโชคเลยครับนี่แหละครับหรือว่า เอฟ ซี ท่านใด อยากให้เปลี่ยนชื่อเป็นของอู๋นำโชค คือบ่ครับเพราะว่าออมนำโชคเพิ่นก็บ่ค่อยถนัดเลขเนาะครับจะมีหน้าที่ถือกล้องให้อู๋นำไชย ลางเที่ยก็เว้าต่อยเอาเนาะครับนี่แหละครับอยากให้อู๋นำไชย มีสองช่องหรือว่าให้มีออมนำโชคก็ดีอยู่แล้วก็คอมเมนต์มาได้เด้อครับผม นี่แหละครับอยู่ที่ใจ เอฟ ซี ทางช่องครับมักให้ผมเฮ็ดแนวใดที่ผมเฮ็ดได้ผมก็สิพยายามปรับปรุงให้เด้อครับครับ เลขลาวครับผมนี่แหละครับ เอาแคปหน้าจอได้เลย สำหรับคลิปนี้ครับก็มีแนวทางมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องเพียงส่ำนี้เด้อครับ นี่แหละครับขอให้สุขๆมั่นๆในคืนนี้ครับสองทุ่มครึ่งเจอกันครับผม สำหรับคลิปนี้ไปไสมาไสกะเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ